สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องบุคคลสำคัญ นายเสรีหวังในธรรม ประวัติ เกิดเมื่อวันที่ 3 มกราคม พ.ศ. 2480 ณ ท่าพระจันทร์ พระนคร บิดาชื่อนายเหลือหวังในธรรม มีเชื้อสายจีนจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บิดาของท่านรับราชการเป็นเสมียนกรมบัญชีกลาง และได้รับพระราชทานนามสกุลว่าหวังในธรรม รวมทั้งได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นรองอำมาตย์โท ขุนสาธกธนสาร มารดาชื่อนางสง่า นานากุล โดยเข้ารับการศึกษาระดับอนุบาลที่โรงเรียนศรีจุง แต่แล้วในปี พ.ศ. 2483 เกิดเหตุไฟไหม้บ้าน จึงจำเป็นต้องย้ายไปอยู่พรานนกฝั่งธนบุรี และได้เข้าศึกษาโรงเรียนปิยวิทยาและโรงเรียนชิโนรสวิทยาลัย และได้ศึกษาต่อที่วิทยาลัยนาฏศิลป์
ระหว่างศึกษาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์ ได้ศึกษาศิลปะการแสดงแขนงต่างๆ ทั้งดุริยางค์ไทยและสากล คีตศิลป์ไทย การแสดงละคร และโขน จบการศึกษาเมื่อ พ.ศ. 2497 พร้อมกับเข้ารับราชการในแผนกดุริยางค์ไทย กองการสังคีต กรมศิลปากร และได้รับทุนไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอีสต์เวสต์เซนเตอร์ สหรัฐอเมริกา
นายเสรี เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในฐานะนักแสดง นักประพันธ์ นักดนตรี นักร้อง นักพูด ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ ผู้กำกับการแสดงภาพยนตร์ ได้ใช้ความรู้ความสามารถสร้างความบันเทิงและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมไทยไปทั่วโลก ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ศิลปะการแสดงการละคร ประจำปี พ.ศ. 2531 นายเสรีเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจล้มเหลว เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2550 ขณะมีอายุ 70 ปี มีพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม พ.ศ. 2550 ณ วัดตรีทศเทพวรวิหาร
ผลงานเด่น มหาเวสสันดรชาดก ช่อง 5 ปี พ.ศ. 2530 และอตีตา ช่อง 7 ปี พ.ศ. 2544 และฟ้าใหม่ ช่อง 7 ปี พ.ศ. 2547